Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Joker Brothers Tattoo Supply Channel นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำเครื่องสักนะครับ ELITE NOVO V2 นะครับ เป็นเครื่องสักของ Elite นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสัก pen สั้นนะครับ เป็น pen ตัวเล็กนะครับนี่นะครับ ขนาดเล็กๆนะครับ มี2สีนะครับ มีสีดำแล้วก็ สีแดงนะครับ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ใช้ สาย RCA นะครับสำหรับแจ็ค RCA หรือใช้เป็นแบตเตอรี่ไร้สายก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวกระบอกก็ ขนาด 32 มิลลิเมตรนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ ระบบข้างในนะครับ นี่นะครับ ระบบข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น ลูกปืนสองข้างนะครับ แล้วก็มียางตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ปรับคลิกแน่นนะครับ เป็นระบบคลิกนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแบตไร้สายนะครับ เนี่ย เปิดไฟ 5 นะครับ เครื่องทำงานแล้วก็จะเสียงประมาณนี้นะครับ เนี่ยใส่แบตเตอรี่ก็จะ ขนาดประมาณนี้ครับ ขนาดเล็กนะครับ น้ำหนักเบานะครับ สำหรับรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ขนาดต่างๆนะครับ มอเตอร์ เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ที่ ข้างล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ทาง Facebook Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ก่อนจากกันไปก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ